The Truth เจาะลึกจริง
อักษดังลากไส้ไอ้โม่งแก้ไขข้อมูลวิกิพีเดียใส่ร้ายสมเด็จย่าในหลวงรัชกาลที่เก้าสะเทือนถึงจุฬาถือหางให้ท้ายวิทยานิพนธ์ล้มเจ้าของณัฐพลใจจริง จากกรณีที่วิกิพีเดียก็ได้มีการเผยแพร่ข้อมูลว่าสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเป็นผู้นำในการรัฐประหารเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ โดยระบุข้อความว่า รัฐประหารพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา ต่อเนื่องถึงเช้าวันเสาร์ที่ แปด พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ โดยกลุ่มทหารนอกราชการที่นำโดยพลโทผินชุนหวันนำกำลังยึดอำนาจจากรัฐบาลพลเรือตรีถวัลย์ธำรงนาวาสวัสดิ์ รัฐประหารดังกล่าวเป็นความร่วมมือระหว่างพันธมิตรกลุ่มจอมพลแปลกพิบูลสงครามและกลุ่มนิยมเจ้าเพื่อโค่นอำนาจของกลุ่มปรีดีพนมยงค์ซึ่งประกอบด้วยอดีตสมาชิกเสรีไทยและทหารเรือบางส่วน โดยอาศัยช่องจากการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลสถานเอกอัครราชทูตสหราชอาณาจักรรายงานว่าสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเป็นผู้อยู่เบื้องหลังรัฐประหารด้วยผลของการรัฐประหารทำให้กลุ่มปรีดีและคณะราษฎรหมดอำนาจไปและแม้จอมพลแปลกพิบูลสงครามจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีหลังจากนั้นแต่ก็ไม่ได้มีอำนาจของตนเองการเมืองต่อมาอยู่ในช่วงผู้นำสามเศร้าจนถึงปี สองพันห้าร้อย โดยข้อมูลในวิกิพีเดียมีการอ้างอิงข้อมูลมาจากวิทยานิพนธ์เรื่องการเมืองไทยสมัยรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามภายใต้ระเบียบโลกของสหรัฐอเมริกา พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อย ของนายณัฐพลใจจริงที่กำลังตกเป็นประเด็นอยู่ก่อนหน้านี้ที่มีการเขียนข้อมูลใส่ร้ายโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ว่าเข้าแทรกแซงการเมืองซึ่งวิทยานิพนธ์เล่มดังกล่าวได้ถูกระงับการเผยแพร่และยังมีการอ้างอิงหนังสือของสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันเรื่องขอฝันใฝ่ในฝันอันเหลือเชื่อของณัฐพลใจจริงด้วยล่าสุดทางด้านของนายอักษดังยมนาคนักวิชาการประวัติศาสตร์ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีที่มีคนเข้าไปแก้ไขข้อมูลในวิกิพีเดียใส่ร้ายสมเด็จย่าและในหลวงรัชกาลที่เก้าโดยระบุข้อความว่า ลากไส้ไอ้โม่งที่อ้างอิงบทความทางวิชาการของจุฬามาใส่ร้ายป้ายสีสถาบันพระมหากษัตริย์ประวัติศาสตร์รัฐประหารของวิกิพีเดียที่ถูกไอ้โม่งแก้ไข โดยการอ้างอิงตำราที่เขียนโดยณัฐพลใจจริง ดุษฎีบัณฑิตจากรัฐศาสตร์จุฬาที่ได้ด็อกเตอร์มาด้วยการนั่งเทียนเขียนประวัติศาสตร์ปลอมที่ให้ร้ายป้ายสีสถาบันพระมหากษัตริย์โดยที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยไม่ยินดียินร้ายหรือคิดที่จะจัดการกับความชั่วช้าสามานนี้เลยซึ่งทำให้สังคมรู้สึกว่าจุฬายังคงถือหางให้ท้ายการบิดเบือนประวัติศาสตร์ของณัฐพลใจจริง ซึ่งอาจจะมีคนแอบคิดไปว่าจุฬาสมรู้ร่วมคิดกับเขาด้วยหรือไม่เพราะท้ายที่สุดทั้งตัวณัฐพลและลิ่วล้อก็ยังคงอ้างอิงว่าเป็นผลงานประวัติศาสตร์ภายใต้สถาบันเก่าแก่ของชาติที่ชื่อว่าคณะรัฐศาสตร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเราขานพระนามในหลวงรัชกาลที่เก้าว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชหรือไม่ก็พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร แต่ในวิกิพีเดียเขียนว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนั้นเป็นการลดพระเกียรติด้วยสำเนียงของพวกต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทำกันอยู่เสมออย่างชัดเจน รวมทั้งการโยงว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าพอพระทัยที่มีการทำรัฐประหารรวมถึงข้อความที่ระบุว่าสถานเอกอัครราชทูตสหราชอาณาจักรรายงานว่าสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเป็นผู้อยู่เบื้องหลังรัฐประหารด้วยนั่นเป็นการให้ร้ายป้ายสีอย่างชั่วช้ามากผมกำลังค่อยๆนั่งเขียนทีละนิดทีละหน่อยตามเวลาที่มีและจะเผยแพร่เพื่อลากไส้ไอ้โม่งคนชั่วตนนี้โปรดติดตามรายละเอียดทั้งหมดต่อไปเร็วๆนี้ซึ่งกรณีของนายณัฐพลใจจริงที่ได้มีการเขียนวิทยานิพนธ์เรื่องการเมืองไทยสมัยรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามภายใต้ระเบียบโลกของสหรัฐอเมริกาพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อย ซึ่งได้มีการบิดเบือนข้อมูลใส่ร้ายสถาบันว่าสถาบันเข้ามาแทรกแซงการเมืองต่อมาทางด้านของศาสตราจารย์ชัยยันชัยพรอาจารย์ประจำภาควิชาการปกครองคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและหนึ่งในคณะกรรมการวิทยานิพนธ์ได้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงและพบว่า ข้อมูลในวิทยานิพนธ์ฉบับดังกล่าวเป็นการกล่าวอ้างขึ้นมาเองไม่มีแหล่งอ้างอิงและทางนายณัฐพลใจจริงได้ทำหนังสือชี้แจงยอมรับข้อผิดพลาดและอ้างว่าไม่ได้ตั้งใจเสนอขอแก้ใหม่ตัดประเด็นการเป็นประธานการประชุมออกไปแต่ผิดอย่างไรก็ไม่กระทบใจความหลักของทั้งเล่มแต่อย่างใดทางคณะรัฐศาสตร์จึงได้หารือกันว่าให้งดเผยแพร่และอ้างอิงแต่ทางสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันก็ได้นำข้อมูลดังกล่าวไปตีพิมพ์ขาย ต่อมาทางด้านจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้มีการออกมาชี้แจงเกี่ยวกับแนวทางการดำเนินการเกี่ยวกับวิทยานิพนธ์ของนายณัฐพลใจจริงโดยขอความร่วมมือเครือข่ายห้องสมุดในการพิจารณาระงับการเผยแพร่วิทยานิพนธ์แจ้งเตือนผู้เขียนวิทยานิพนธ์อีกครั้งหนึ่งให้ดำเนินการระงับการเผยแพร่หรืออ้างอิงข้อมูลที่ผิดพลาดในวิทยานิพนธ์โดยด่วนและได้ทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกี่ยวกับการเผยแพร่หรืออ้างอิงวิทยานิพนธ์ซึ่งก็มีนักวิชาการหลายคนได้ออกมาให้ทางจุฬาลงกรณ์ทบทวนถึงการอนุมัติปริญญาเอกของผู้เขียนซึ่งทางจุฬาเองก็ยังไม่ได้ดำเนินการ
The Truth เจาะลึกจริง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย